พระองค์จึงบอกว่าตถาคตจะบังเกิดขึ้นหรือไม่บังเกิดขึ้นก็ตาม ธรรมธาตุนั้นย่อมตั้งอยู่แล้วนั่นเทียว คือความตั้งอยู่แห่งธรรมดา คือความเป็นกฎตายตัวแห่งธรรมดา คือความที่เมื่อมีสิ่งนี้สิ่งนี้เป็นปัจจัยสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น ตถาคตย่อมรู้พร้อมเฉพาะถึงพร้อมเฉพาะซึ่งธรรมธาตุนั้น ครั้นรู้พร้อมเฉพาะแล้วถึงพร้อมเฉพาะแล้วย่อมบอกย่อมแสดงย่อมบัญญัติย่อมเปิดเผยย่อมจำแนกแจกแจงเห็นนะ พระองค์เข้าไปเห็นสัจจะความจริงแล้วก็มาจำแนกแจกแจงบัญญัติเป็นคำพูดคำบอกคำสอนออกมา ต่างกับวิทยาศาสตร์มากมาย วิทยาศาสตร์เนี่ยรู้แค่เรื่องดินน้ำไฟลมธาตุสี่แค่นั้นเอง รู้แค่ขอบเขตจักรวาล คนศึกษาเรื่องดวงดาวเนี่ยนักวิทยาศาสตร์ตายไปกี่คนแล้ว ยังเจาะเรื่องระบบดวงดาวยังไม่ได้เลย แต่ผู้เจ้าเนี่ยนั่งสมาธิสามารถเห็นว่าจักรวาลจะมี3ระดับ เอาดวงอาทิตย์เป็นเกณฑ์ว่าสุดการส่องแสงของดวงอาทิตย์ไปได้ไกลเพียงเท่าใดทวีขึ้นไปอีกพันเท่าจะเป็นอีกหนึ่งโลกธาตุ นะจากนั้นเนี่ยเป็นอีกพันเท่าจะเป็นอีกหนึ่งโลกธาตุ พระองค์สามารถแจกแจงออกมาได้หมดว่าภพภูมิต่างๆมีอย่างไร